อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด ในการเกิดมาเป็นเพศทางเลือก
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าการเกิดมาเป็นเพศทางเลือก มันไม่มีสิ่งที่ยาก ไม่มีสิ่งที่ง่ายเลยค่ะ แค่ขอให้เราภูมิใจในตัวเอง และก็ ทำในสิ่งที่เราอยากทำที่ภูมิใจที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของหมายเลขหก
เนาะ ฟังสนอลึกซึ้งตรึงความหมาย ด้วยรักจากแม่พ่อก่อใจกาย บุญนาดีสืบสายสกุลมา เดินทางมาวันนี้เพื่อตามฝัน ด้วยหมายมั่นตั้งใจในคุณค่า พิสูจน์ตนสร้างชื่อก้องนภา หวังบิดรมารดาได้ภูมิใจ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงจิภาบุญนาดีกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนมสวนถินพิทยาสรร ดิฉันเดินทางเข้าประกวดในวันนี้ เพื่อพิสูจน์ตัวตน และเพื่อคว้าชัยกลับไปฝากคุณพ่อ คุณแม่ และเพื่อนๆ พี่ๆ แอล จี บี ที คิว ที่เคารพรักค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุด ในการเกิดมาเป็นเพศทางเลือก
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่าการเกิดมาเป็นเพศทางเลือก มันไม่มีสิ่งที่ยาก ไม่มีสิ่งที่ง่ายเลยค่ะ แค่ขอให้เราภูมิใจในตัวเอง และก็ ทำในสิ่งที่เราอยากทำที่ภูมิใจที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของหมายเลขหกและหมายเลขที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข หมายเลขหกค่ะลุจิภาสบุญนาดีโรงเรียนมสงพิทยาสรรค์ค่ะ